อันนั้นไม่ใช่แม่เหล็ก ช่องตู้เย็นอย่างเดียว
แล้วใครก็ต้องมาดูหน้างานมากที่
อุ้ยแม่เหล็กนี่ เออ ทำไมถึงไม่ไปเลย อยากเก็บไปก่อน เออ เอ้ามันเป็นเหล็กนะพี่ เอ้า ใช่ดิเดี๋ยวเก่ายังไม่คิดว่าเป็นเหล็กเลยนะเนี่ย แปลกจริงๆเออ เจ๊เต่าไม่หลุดเนี่ย พอแล้วค่ะ ไม่ใช่แม่เหล็ก อร่อยไหมใส่ แต่ไม่เอาไอ นี่ไง ไอหายเป็นเป็นเนี่ยยาหมดแล้ว
ที่ไอ้ที่ไอ้
โอ้โห
ยังไม่หมดหนูนี่
ระวังหัว
ทุกอย่างเลยเนี่ย
เอ๊ะ
แตก เนี่ยยาก็หมดแล้ว หนูตรวจแล้วมันหนูไม่เป็น หนู
ตรงไหนล่ะ
ยังไม่เป็นไง
เดี๋ยวแต่ไม่เห็นเลย
ดูแล้วมันไม่เป็นอะไร
อ้าวกุญแจเหรอ อ้าว
ของหนูไม่นี่ด้วยไงมดลูกด้วยไง
แม่เหล็ก เออถ้ามันติดแสดงว่าเป็นแม่เหล็ก อะไรคะ น้ำเปล่าขวด
เอาเย็นใหม่เย็น
เออ
แข็งไม่ไหวอ่ะ
มาคน
แปดสิบนู่น
แล้วแต่จะถูก
กินมาสองแผงแล้วร้านนั้นแหละเนี่ยายไอ้นิ่มๆไอ้นิ่มๆมัน
ใจก่อนมาที่ตรงนี้ได้ด้วย
แขวน
มาเป็นมันง่ายเลย
หน้าสวนเนี่ย
แสดงว่าร้านเนี่ยต่อมนี่แม่เหล็กทั้งร้านเลยมั้งเนี่ย
บอกให้กับพี่เราก็เคยซื้อกินเลยสิงสิงแม่เหล็กหนูเปิดพัดลมให้ใครอะลูก
เออ
ปิดพัดลมให้ยายต่อมหน่อยสิอย่าค่าไฟกินตายเลย
ปิดเลย ปิดพัดลมก่อน
ไฟปรับขึ้นด้วยเดือนนี้
หนูปิดพัดลมก่อน นี่มือฝรั่ง
กลุ่มแรกกลุ่มแรกเออ
เออ พอ ไม่ได้นะไม่ใช่แม่เหล็ก นี่ไปกิดขาโต๊ะนู่น
ผิดขาโต๊ะ
เออขาโต๊ะอ่ะ
ขาโต๊ะติดไม่ได้
ยัง
ก็ดีแล้วนะ
คือสอง
<laughs>